เอาเถอะ
อ่าถ้ามีพิกอัพถ่ายถ่ายถ่ายพุ่งไปอีกครับ
สาธุครับสาธุครับ
ที่บ้านได้เลยครับ
สา
พี่เอาไว้นะเดี๋ยวพี่ทางไปรับติดกาวก่อน มีกระดาษกาว จากน้ำครับยกขึ้นพี่
สาธุครับสาธุครับ
อากาศวันนี้
ตอนนี้หลวงตาอยู่บ้านหมี่ครับ บ้านทรายครับบ้านทรายครับตอนนี้อยู่บ้านทรายครับ บ้านทรายบ้านหมี่ครับ
วันนี้นะครับอาจารย์บุญชื่นยาพุโตนะครับท่านจาริกธุดงค์มาจากบ้านทราย ตำบลบ้านทรายอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะครับ
เอาผ้าออกพี่ บารมีหลวงตาบุญชุ่มครับ ฝากกดติดตามเพจ ทั่วไทยนิวด้วยนะครับ จะรายงานทุก ที่ที่หลวงตาเดินธุดงค์นะครับ สาธุครับสาธุ คนไหนได้คอหัวขอให้มี ขอให้ได้บุญครับในช่วงปีใหม่นะครับ ขอให้ คนที่มาถวายขอให้เป็นบุญกุศลในวันปีใหม่นี้นะครับ <laughs> ตรงไหนเราบ้านกล้วยบ้านทรายครับตอนนี้ครับ บ้านทรายครับบ้านทรายบ้านหมี่ครับตอนนี้ครับ ยกเลยครับยกเลยครับ ไม่ต้องก้มเยอะนะครับ ไม่ต้องก้มเยอะครับเดี๋ยวหลวงตาปวดหลังนะครับ
ว่ารอหลวงตานานหิวข้าวก็เลยไปกินขนมรอ ขนมไอติมฝากอยู่แล้วรีบวิ่งมาหารถ
ตอนนี้กำลังเข้าโคกสำโรงครับ เข้าเขตโคกสำโรงครับผม เขตติดต่อครับ แต่ยังไม่ถึงเขตติดต่อดีครับ อยู่ระหว่างบ้านกล้วยบ้านทรายครับ เดินหน้ามุ่งมุ่งหน้าไปทางอำเภอโคกสำโรงครับผม
เรารอนานมาก ก็
ตอนนี้อยู่บ้านกล้วยบ้านทรายครับ บ้านกล้วยบ้านทราย บ้านกล้วยบ้านทรายบ้านหมี่ครับ ตอนนี้ครับ สาธุครับ สาธุครับ ไปทางท่าหลวงครับ
ที่เอาเศษกระเป๋าเขาไปรอข้างหน้า เตรียมลงมา ตรงนี้ให้ตาหมดเลยนะครับตาบอกว่าให้ตาหมดเลย
สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับ
ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย ถ่ายที่คนนู้นไปแล้วถ่ายไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย
สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับ
ถ่ายที่คนนู้นไปแล้ว
ยกน้ำขึ้นรอเลยนะครับ ใครใส่หมวกถอดหมวกนะครับ ใช้หลวงตาเคาะหัว ใช่ครับผมผ่านเส้นทางวัดหมี่วัดลงครับ
ถ่ายวิดีโอไป
ไม่ตัดหน้าครับไปหลัง
ไม่ตัดหน้านะครับไม่ตัดหน้านะครับ